ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Battle of Warship เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเรือประจันบาน Scharnhorst นะครับ ก็สำหรับเรือ Scharnhorst นะครับ ก็เป็นเรือของฝ่ายเยอรมันนะครับ ลำนี้ก็มีอาวุธที่ครบเครื่องเลยนะครับ มีทั้งปืนนะครับ มีทั้งเครื่องบินนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับลำนี้มีตอด้วยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างหายากนะครับ เรือประจันบานที่มีตอให้ใช้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวเกมกันเลยนะครับ ก็สำหรับเรือ Scharnhorst นะครับ ก็เป็นเรือที่ผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ก็ถ้าเล่นไม่เก่งก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่านานๆจะเล่นสักทีนะครับ ก็สำหรับเรือลำนี้นะ ก็มีอาวุธที่ครบเครื่องเลยนะครับ มีทั้งเครื่องบินนะครับ แล้วก็มีตอให้ใช้ด้วยนะครับ แต่ว่าก็ ใช้ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราเป็นเรือประจันบานนะครับ ความคล่องตัวเรามันก็จะช้านะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะไปทางซ้ายนะครับ ก็สำหรับเรือลำนี้นะครับ การเล่นมันก็จะคล้ายๆกับเรือเทพิสนะครับ เพราะว่าเป็นเรือของฝ่ายเยอรมันเหมือนกันนะครับ ความเร็วก็จะพอๆกันนะครับ จะพอๆกับพวกบิสมาร์กนะครับ พวกเทพิสเลยนะครับ ก็ประมาณ 30 น็อตนะครับ ถือว่า ไม่ได้เร็วนะครับ แล้วก็ไม่ได้ช้านะครับ ก็ปานกลางนะครับ นี่ครับ แล้วข้างหน้าเราครับเป็นเรือมาฮานนะครับ ผมจะยิงใส่ลำนี้แล้วกันนะครับ ยิงใส่เรือประจันบานดีกว่านะครับ จะโดนได้ง่ายกว่านะครับ นี่ครับ damage เรามันก็จะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ก็จะพอๆกับพวกเรือบิสมาร์กนะครับ ก็จะไม่แรงเท่ากับพวกยามาโตะหรือว่าไอโอวานะครับ แต่ก็ยังแรงกว่าเรือคิงจอร์จอยู่ดีนะครับ เราจะยิงใส่เรือพิฆาตนะครับ แต่ความแม่นยำเรานี่ถือว่าค่อนข้างสูงเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรือเยอรมันนะครับ มันจะ ยิงได้ค่อนข้างแม่นอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ ยิงเรือพิฆาตยังโดนเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็จะยิงไปที่เรือวิสคอนซินนะครับ โอ้แล้วด้านข้างเรานี่ เป็นเรือมิสซูรี่นะครับ อยู่ๆก็โผล่มานะครับยิงต่อไปสักหน่อยนะครับ ยิงไป3ดอกนะครับ เรียบร้อยครับจมไปแล้วนะครับ โหแล้วต่อมาเป็นชุดเลยนะครับ โหถอยด่วนเลยครับจังหวะนี้ โอ้ไม่ทันนะครับ โดนไปเต็มๆเลยนะครับ โอ้โห3ดอกเลยทีเดียวนะครับ เราด้านข้างเป็นเรือยูกิคาเซะนะครับ นี่ครับบังอาจมาปล่อยตอใส่เรานะครับแบบนี้ต้องจัดคืนนะครับอ้าวไม่ทันนะครับ <laughs> ไม่ทันได้ปล่อยนะครับ จมไปซะก่อนนะครับ แล้วข้างหลังนี้เป็นเรือบรรทุกบินมิดเวย์ซะด้วยนะครับ ก็เป็นเรือที่สู้ยากครับเพราะว่าเราเป็นเรือประจันบานด้วยนะครับ แต่เราก็ยังมีเครื่องบิน2ลำนะครับ นะครับ ก็ถือว่าช่วยได้เยอะเลยนะครับ นี่ครับปล่อยเครื่องบินไปนะครับ ปล่อยไปไหนนะเพ่ <laughs> วืดนะเขาปล่อยวืด นี่ครับเป็นเครื่องบิน ปีก2ชั้นโง่ๆเลยนะครับ เราจะแล่นเข้าไปทางขวานะครับเพราะเพื่อนเราไปทางซ้ายนะครับ ไปทางซ้ายดีกว่านะครับ ดูแล้วเพื่อนเราไม่น่าไหวนะครับ เครื่องบินหมดแล้วด้วยนะครับ นี่ครับกำลังยิงต่อต้านอากาศยานใหญ่เลยนะครับ โอ้โหโดนไปแล้วนะครับจังหวะนี้ แทบจมเลยนะครับ จะไหวไหมเนี่ย <laughs> เรือมอนทาน่านะครับ เป็นเรือของสหรัฐนะครับ นี่ ยังไหวอยู่นะครับมอนทาน่า เรียบร้อยครับน้ำเข้าเรือจมไปแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ มีเรือพิฆาตมาช่วยผมนะครับ แล้วผมจะ ทำการปล่อยเครื่องบินนะครับ จังหวะนี้ปล่อยไปเลยนะครับ นี่ครับ แล่นเข้าใกล้แล้วนะครับระยะนี้3 กิโลนะครับ ปืนเราเตรียมเล็งรอไว้อยู่แล้วนะครับ ดูเหมือนว่าเขาจะแล่นอ้อมนะครับ พยายามจุกรอบเกาะนะครับ แล้วความเร็วมันช้าด้วยไงนะครับ มันตามเขาไม่ทันนะครับถ้าเขาหนีเราเนี่ย เราจะตามไม่ทันเลยนะครับ นี่ครับโอ้แล้วเรือพิฆาตมันช้าขนาดนี้เนี่ย นี่ครับปล่อยมาอีกแล้วนะครับ แล้วเครื่องบินผมหมดแล้วด้วยไงนะครับ จังหวะนี้ อ๋อลำนี้มันเป็นเรือลาดตระเวนนะครับ เป็นเรือซานดิเอโกนะครับสังเกตจากป้อมปืนนะครับมันจะมีเยอะนะครับ จังหวะนี้แหละ ปืนเรา กำลังจะได้ใช้งานแล้วนะครับ เขาแล่นเข้ามาแบบนี้ก็สวยเลยนะครับ ก็ ยิงปืนไปเลยครับแล้วต่อเราก็ได้ใช้งานด้วยนะครับ ต้องเล็งให้แบบแม่นๆเลยนะครับ ขอแม่นๆแล้วก็ยัดไปเลยนะครับ3 ดอกนะครับ นี่ครับ โดนครับ โดนไป2นะครับ แล้วจังหวะนี้ก็สู้ระยะประชิดนะครับ แล้วก็ยิง เรียบร้อยครับ ก็ชนะไปนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอไว้ที่นี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว วันหลังมีอะไรน่าสนใจผมก็จะมาลงคลิปอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ